แม่งไอโง่เอ้ยมวลาให้ช่วยมหมครับคุณผู้หญิงแล้วหมดเวลาพอเพียงครับคืนนี้ไปดื่มมาแล้วครับคุณผู้หญิงนั่นคือคุณหลอดฉันเมาลาน้ำมาทั้งวันแล้วตังหานี้ฉันตาฝาเลยฉันกำลังมองหน้าเวลามน拉ทโลอยู่วะเนี่ย เมียของจอนนี่มอนโชโร่ตายแล้วไงเล่าก่อนหน้านี้จะเกิดอีกเป็นอีเสยสวัสดีแท้เลยล่ะหมอนั่นมาทั้งเจริงรือฟื้นความหลังให้เป็นฟังแบบนี้ฉันคิดฉันขอตัวก่อนดีกว่าโอเคมันจะมใยญยเดี๋ยวผมพากลับมานพาคุณชลามก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับก็วันนี้ลมกลับมาอยู่กับเกมของสตาร์ไวเกต คแต่ฉ okay. ัน <tampoco> น so like so hey, oh ี่ชื่ออย่างจอนนี่ลิมผีบาบของพวกแกครั้งละฉันจะตัดมันทิ้งเสียเลยเวลานี่คุณมีการตำรวจสองคนเลยหรอทำได้ไงนี่คุณเจอตะกินให้ฉันปื้ม อ,อุ้ยอ่านไม่ทันนี่คุยไปหาภายในบ้านที่หลังได้ไหมเนี่ยฉันคิดแบบนั้นไปเลยนะคือเด็กคนนั้นสินะครับเจสันครับเธอครับขับอะไรแล้วรถมันถูกไงยะ Just drive, kid. We'll worry about Frank later. I gotta get me one of these. Handles like a dream. It may not be a gallop, but it'll bust any police blockade. Head north to the strip. Oh, you Congratulations, kid. You're a rising star on Vegas' most war. Someone, you're not a again. Oh, oh. โอ้ไม่ไม่ผลวะ Turn so, right. We if, what they used to be. This is not going well. Get away. Well, good job. Miss Montell. thanks for helping me out. ขอบคุณที่ช่วยผมนะครับเออมันถล่ม,มลอ,อะไรหรอโอ้ไม่หรอกช่วยแค่สลบไปนะตัว,ว,วพิเศษถ้าพาพวกเราไปอะไรไ,ไม่อาแล้วทำไมวะเฮ้ย เออไม่กินสนุกจริงๆนงไม่ได้สนุกขนาดนี้มาตั้งนานแล้วนะคะคาเลนบอกเจสันที่ฉันคิดว่าฉันสามารถจัดการเรื่องนี้กับแฟงได้คุรู้ใช่ไหมผมอยู่อยู่ตรงนี้นะแล้วไงต่อเละทีนี้เราอยู่ที่นี่กันก่อนที่ปลอดภัยแค่เอออยู่งเงียบไปสักพักเราจะคอยติดต่อได้นะ โอเคจบไปแล้วอีกหนึ่งต่อกันเลยดีกว่าไม่ชื่อเป็นจริงโอเคครับ เดี๋ยวผมขอทำะไรแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอเคครับเอ่อดูแผนที่แป๊บหนึ่ง บอกให้หยุดหมุนทีคุณมอนเทโลคุณอะไรบ้าใครหรอโอ้ใช่เออนี่เป็นเอสถานที่ต้องอาศัยฉันเชิงั้งหนนะวันนั้นเสียเงินกับเธอเนะโอเคครับเราปกป้องได้นะไอ้หนูแต่แต่เธอทำงานแรกการป้องกันนั้นมันเป็นกฎน่ะลุงน,น้องชายคนหนึงชื่ออ e ีแมน น่า <Alright. S 2> ใช้งานเธอได้ไปหาเขาไปบัก <c oughs> hey, Thấy thằng nào Ê Thì thằng nè ไหนเออตัวจิ๋วที่ัของฉันอยู่ไหนอ่าอยู่นี่ไงหนึ่งดีมากั่นคืออีแมนใช่หรือเปล่าบางครั้งใช่ช่โอเคใช่อยู่แล้วแต่บางครั้งไม่ค่อยใช่นะขึ้นอยู่มุมมองอนายนะนั่นสิเออเวลาของฉันมาโวเวลามากเลยเพราะฉันกำลังถูกมังกรโจมตีและขูดรีดอยู่เลยถูกตัวอะไรนะมีหลายตัวเร็วสุดโผงมาคำรามจากไหนก็ไม่รู้มากับบอท รกอนใหญ่เลยอ้อนายถูกพวกนักสเก็ตบอร์ดจี้เอาสินะในความละ่ะไม่ไมนายไม่ได้พวกมันต่างหากที่ได้พวกมันได้สูตรหลับไปคำเพี้ยนหนึ่งพวกเล่นแปลธาคนอื่นผลิตน้ำยาอะไรวะอ๋อพวกมันเอาสูตรของนายไปนั่น,น,นสินะสูตรสำหรับถูกเพลงเดี๋ยวเจอจกันเอง นี่ลลงงนแหละล้มกองขนางฉันแอบบว่าจะเป็นคนที่มีสิวน้อยอย่างนี้นะเฮ้เฮเลตนโจลคิวไนมีอะไรบางอย่างเป็นของฉันอยู่นะเร็วเข้าไอเด็กเปรตสูงสุด อยาหาอะไรนั่นมาเลยแม่งกระป้างของฉันทำอะไรจริงๆให้เวละ่ะนี่นเร่เขาไม่ได้สอนความนิ่มนวลให้กับพวกกล้ามใหญ่แบบนายใช่ไหมตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเราต้องวิ่งตามไปลิตเติ้ลโจโจตัวเล็ก I wish I could undo that sandwich that I did. Oh, I'm winded. I'll be faster without you. No! No! Lie! Don't let the dragon touch your jewel capsule! Hey, hey, hey.

ฉันริเกตที่จะต้องเห็นเด็กๆเป็นแบบนี้จริงๆในนี่นายเป็นผู้คุมการคนใหมาจอมราชินีนินลาเน้วัง่ห็เธอช่วยฉันสะสางเรื่องแฟงครั้งหรอสองคนกลับมาคุยกันแล้วเหรอเนี่ยไม่รู้ว่าละลกเป็นน้ำผู้เรื่องอะไรเนมันไม่้กับแฟงน่ะจ้องจะฆ่ากันตลอดเวลาแต่ก่อนกรุงลมจะลมสลายอีก ฉันรลึกภาพสองคนนั้นไม่ออกเลยสาวสารเงี้ยนะเดี๋ยวนะแนวลองบอกว่าเวลาโคชั้นหนึ่งนั่นเลยฉันรู้เรื่องของนายหรอกนะพี่บิ๊กรู้นายไม่วิ่งโล่พี่เซนต์ปีเตอร์หางจาการปีศาจหรอกใช่ไหมส่วนตอนนี้ไว้เจอกันพรุ่งนี้แล้วกันขอบใจที่ช่วยแล้วกันเราเจอกัน คิดสำเร็จไม่ต <protecting room noise> ่ออีกส <quency anim Darwin> <qu> ั่งอันไหมครับไม่รู้ทำไรได้ตอนนี้นี่ก็รถผมซื้อมาแต่ไม่รู้มันจะพังเร็วแค่ไหนบีบแตะได้บมะ เชุดชนเปิดมาก็ถ <c ười> ึงกระชนอืมชนแรงเข้าไปเฮ้ยตรงนี้มีกั้นด้วยวะไม่ได้วะเฮ้ยได้โหที่กั้นไว้ทำไมทำไกั้นอย่างเงี้ย เออไปส่งของเวล่าดีกว่า ขับรถทำไมวะแค่เนี้ย<อ>เริ่มเลย เลเมดา ya เอ้อไปวะเอ้าอยู่อยู่อยู่ๆก็เข้ามิชชั่นเออเอาตามที่สบายใจเลยครับเขบาบอก ผมโมคุนฟเหมือนกันเป็นศัตรูอาฆาตกันใช่แล้วไงแล้วคุณช่วยผมไกลแก่ต่างๆกับตรงคั่วาฆาตคุณยังไงมีปัญหาอะไรในตรงนี้ที่ใช้เงินซื้อไม่ได้หรอกนะหรือไม่สิพูดแบบนั้นไม่ถูกไม่รู้ว่าฉันหมายความว่าไงไผมไม่ได้มีเงินมากมมยมีปัญหาอันนจะช่วยแก่ลูกพี่ลูกน้องของเธอ่ะแต่ปัญหาคือมนนามวันนี้ฉันทำเรื่องผิดพลาดก็คืออะไรวะ แม่เด็กนั่นทำฉันก็ตโอ้ยทำ,ำยัไงซึ่งเขาพึ่งทิ้งก็ะเป๋าเงินเอาไว้เธอไปแทนนันทีรับเงินมาฉันจะได้ไดอ๋อมีอะไรไปเจรจากับมันบ้างเข้าใจไหมโอเคได้ครับจะคุยเร็วไปไหน

เวลาผมอยู่ที่จุดรับของแล้วนะอเออมีกลุ่มผู้ชายอยู่ที่นี่อะไรนะอืมคงมีใครไปบอกอะไรพวกมันแน่ไงเธอต้องเอาเงินมาให้ได้แล้วกันแต่เราไม่ต้องดึงดวง่วนเลยมางทำไมถึงว่าอย่าปังปังเข้าใจไหมคร <c oughs> ับเข้าใจเอ้ยมาอยู่นัางานจัดก,การแม่งเลยไปคุยกันนะครับไปคุยกันทีหลัง <c oughs> คุยอืมอืมอ ซยอื้มโอยโอ้ยโอ้ยเทียตัวเทียตัวใด้ทุกคนได้ทุกคนเรียบ้าฟังฟังความหูงหน่ไหมฮะไม่เลยสังบอกอะไรเนาะอ้าวว้าไม่ทัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยโอ๊ยแหลกแหลกอะไรวะนี่อะโอเคผมได้พัสดุมาแล้วนะ นายสามมติเห็นใจที่ได้มาหลายวิธ oh, yeah, hey, so so well, I mean, hey, ีที่เร้ามัึงแก้วเปิดอะไรเลยมันถึงมาพี่รังค้าเพื่อซื้อรังเพิ่มเลยเดี๋ยวผมจะมีกุญแจไหมเนี่ยซื้อรังก็เวล่ะไอ้พวกนี้มันไม่รู้ผมเป็นใคร ไม่หรอกเขาตกลงว่าฉันกับแฟงมันเกี่ยวข้องกับอะไรวะเขาไม่ยุ่งในย่านแบบาวาเพื่อนเก่าคนนี้ของคุณไว้ใจได้แค่ไหนกครมันจะมองนี่เอผมไม่รู้แต่พวกนั้นรู้ว่าผมมากำลังจะมา้หนก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับแฟงไม่นานนะฉันช่วยเธอไม่ได้ไม่มีใครช่วยเธอได้แล้วละ่ะโอเคครับ ก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้กนแล้วกันถ้าชอบว่าอย่าลืมกดไลค์กด s u b สไครต์กันด้วยนะครับก็ขอบคุณที่รับชมครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ